สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการออกกำลังกายด้วยตัวเองนะครับ ครับผมลักษณะของ six pack นะครับก็จะมีด้วยกัน 6 ลูกนะครับ
ก็จะมี 2 ลูกล่างนี้นะครับ 1 2 แล้วก็ตรงกลาง 3 4 ก็ข้างบนนะครับ 5 6 นี่นะครับจะเรียกว่า six pack
ครับผมลักษณะของการ sit up นะครับ ก็เริ่มจากนอนลงกับพื้นนะครับ แล้วก็มือประสานท้ายทอย แล้วก็งอเข่าเข้ามาหาตัวนิดนึง ทำมุมประมาณ 30 องศา หลังจากนั้นก็ใช้มือเกร็งหลังเกร็งหน้าท้อง และค่อยๆลุกขึ้นมา จนศอกติดหน้าขาครับผมคำตอบคือว่าแค่การ sit up หรือการลุกนั่งอย่างเงี้ย ไม่สามารถจะช่วย ลดหน้าท้องหรือว่าลดเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังตรงหน้าท้องได้หมดนะครับ การ sit up คือการพัฒนากล้ามเนื้อในเฉพาะส่วน การ sit up คือการเฉพาะพัฒนาเฉพาะหน้าท้อง เรื่องของไขมันใต้ผิวหนังนี้ต้องมีการ burn เผาผลาญด้วยการออกกำลังกาย ต่อเนื่อง 30 นาทีขึ้นไป